จากกรณีที่นางสาวบัวน้อยอายุ สี่สิบแปด ปี ชาวบ้านกุดค้า อำเภอทุ่งฝน เจ้าของวัวค่ะได้ขอความช่วยเหลือจากแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต และ วี อาร์ กู้ภัยอำเภอบ้านดุง เพื่อช่วยเหลือเจ้าด่อนค่ะวัวเพศเมียอายุ สี่ ปี ที่ท้องแก่ใกล้คลอด ซึ่งมากินน้ำที่บ่อแล้วก็พลัดตกลงไป ไม่สามารถขึ้นมาเองได้นานกว่า สอง วันค่ะ สุดท้ายชาวบ้านช่วยกันใช้เชือกเปลไปผูกกับรอกที่ติดรถยนต์ ค่อยๆดึงวัวขึ้นมาจากหนองน้ำได้สำเร็จ ท่ามกลางความดีใจของเจ้าของวัวและกู้ภัย แต่หลังจากเอาขึ้นมาจากหนองน้ำค่ะ เจ้าวัวตัวนี้ก็ลุกไปไหนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหมดแรง ต้องนอนข้างหนองน้ำ แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ โดยมีเจ้าของมานอนเฝ้าด้วย ล่าสุดทีมข่าวค่ะได้รับแจ้งข่าวดีจากนางสาวบัวน้อยนะคะ เจ้าของวัวที่ตกน้ำว่าเที่ยงวันนี้ค่ะ เจ้าดอนได้คลอดลูกออกมาแล้ว โดยมีภาพขณะที่เจ้าดอนกำลังเบ่งลูกน้อยออกมาค่ะ ขณะที่เจ้าของก็ลุ้นและระทึกนะคะ อย่างใจจดใจจ่อ สุดท้ายเจ้าดอนก็สามารถเบ่งลูกออกมาได้ค่ะ เป็นวัวเพศผู้ ลักษณะสวยงาม เจ้าของสุดดีใจยิ่งกว่าถูกหวยค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อให้กับเจ้าวัวน้อยตรงนี้ว่าเจ้าฝรั่ง เพราะว่าดูรูปร่างนั้นสูงใหญ่ แล้วก็มีสีน้ำตาลเหมือนฝรั่งชาวต่างชาตินั่นเองค่ะ
ตกน้ำสองมื้อกับหนึ่งคืนอ่ะเออมามาเออว่าแล้วล่ะอ่าโอเคเดี๋ยวมันสิลุกได้แม่นะมาตีฟ้องตีฟ้องเลยมันเมินน่ะเป็นเลยตนงัวชื่อยังครับเนี่ย